สวัสดีครับ วันนี้มีมีดสี่เล่มมานำเสนอนะครับ ครับ อันนี้เป็นเล่มเล็กก่อนนะครับ วัตถุดิบทำจาก เหล็ก เอช ยู พี เก้า นะครับ ด้ามทำจากไม้พยูงนะครับ ปักหมุดอลูมิเนียมและหมุดโมเสกเจาะรูล้อเชือกนะครับ
แพงเลยหลายหมื่น เวลาเขาเอา
สันหนาๆเลยนะครับ สันแปดมิลเล่มนี้
ซื้อแค่ตัวสไลด์ไอ้สไลด์
ครับ เล่มนี้ใบยาว หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วนะครับ
สองพันหรือสามพัน
ใบกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้วนะครับ
ตัวนั้นแพงกว่า
สันหนาแปดมิลเลยนะครับ เป็นด้ามตูดมดนะครับ ด้ามยาว สองจุดสาม นิ้ว เล่มนี้ราคา เจ็ดร้อย รวมส่งนะครับ ครับ อีกเล่มนะครับ เป็นเหล็กบาเลื่อยนะครับ
เคยเห็นอยู่หรอแบบนี้
ด้ามทำจากไม้พยูงครับ ปักหมุดอลูมิเนียมสองจุดนะครับ เจาะรูร้อยเชือกหนึ่งจุด ครับ
อันนั้นมัน
เป็นสันร่องของบาเลื่อยเลยนะครับ
อลูมิเนียมนะ
ใบยาว สี่ สี่จุดหนึ่ง นิ้วครับ
เป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นคืออลูมิเนียม
ใบกว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้ว
นำหามันหรือว่ามันทุบเอาโว้
สันหนา ห้า มิลนะครับ ด้ามไม้พยูงดำนะครับ
ไอ้
ยาว สี่ นิ้ว เล่มนี้ หนึ่งพันสองร้อย รวมส่งนะครับ สนใจสอบถามได้ครับผม
แต่มันไป
นี่เป็นกูค่ามินินะครับ มีร่องเลือดสองฝั่งนะครับ ทำจากเหล็กบาเลื่อยเหมือนกันนะครับ
ตีก็คือมาได้เติบ พัน พันอย่าง
สันไล่ระดับเดียวปลายนะครับ
เป็นที่มันเป็นเส้นน่ะ อาจจะพันเชือกใส่อ่ะ
ใบยาว สี่จุดสอง นิ้วนะครับ
มันก็ดีก็โดดๆอยู่นี้
ใบกว้าง หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้ว
ประมาณนี้ มันจะสวยอ่ะ
สันหนา สี่ มิลนะครับ
ของขึ้นมาเนี่ย
ด้ามไม้พยูงหน้าปักหมุดอลูมิเนียม สอง จุด เจาะรูล้อเชือก หนึ่ง จุดนะครับ ด้ามไม้พยูงยาว สามจุดสอง นิ้วนะครับ ครับ เล่มนี้นะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อย เหมือนกันนะครับ และอีกเล่มนะครับ เป็นโบวี่ เจ็ด นิ้วนะครับ ใบยาว เจ็ดจุดห้า นิ้ว ทำจากเหล็กอลูมิเนียม เอ้ย เหล็กซับเก้านะครับ ใบยาว เจ็ดจุดห้า นิ้วครับ ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา เจ็ด มิลนะครับ ด้ามไม้พยูงปักหมุดอลูมิเนียมและหมุดโมเสกเจาะรูล้อเชือกด้านท้ายนะครับ ด้ามยาว ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ เหมาะมือมากนะครับเล่มนี้ ใช้พกเดินป่าได้นะครับ ครับ เล่มนี้ราคา สองพัน รวมส่งนะครับ ครับ สนใจเล่มไหนสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ